การพัฒนาให้เกิดสันติสุขท่ามกลางความเป็นพหุวัฒนธรรมของพื้นที่จำเป็นต้องพัฒนาแบบบูรณาการบนพื้นฐานชุมชนเข้มแข็งโดยฟื้นและสร้างทุนทางสังคมซึ่งได้แก่ทุนอันมาจากพลังความหลากหลายทางวัฒนธรรมทุนจากการเข้าถึงหัวใจของศาสนาทุนที่ได้จากการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนำไปสู่เศรษฐกิจชุมชนรวมถึงทุนจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสุอินสูบเด่นรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังมีมัสยิดซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งอิสลามิกชนใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามมากถึง 152 แห่งแน่นอนว่าในชุมชนต่างๆรอบมัสยิดเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมต่างศาสนาภาษาวิธีการดำเนินชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแต่ถึงกระนั้นพี่น้องมุสลิมต่างมีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าและยึดมั่นในหลักคำสอนทางศาสนาเรียนรู้ความแตกต่างเพื่อป้องกันความแตกแยกและเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นให้เหมือนกับที่รักตัวเอง
ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยประการแรกนะครับก็คือการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเมื่อการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยในหลักคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยพูดให้เราเนี่ยปฏิบัติระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างไรพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะขอเริ่มต้นด้วยพระนามของพระผู้เป็นเจ้านะผู้ทรงมีความรักความเมตตาปราณีเสมอดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่าความรักความเมตตาปราณีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องมาก่อนรักผู้อื่นเนี่ยเหมือนกับรักตัวของเขาเอง
ชุมชนมุสลิมในจังหวัดตรังเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความยืดหยุ่นสูงผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอย่างกลมกลืนประชาชนต่างเคารพในหน้าที่สิทธิเสรีภาพของกันและกันและยอมรับความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมเปิดใจกว้างมีความระมัดระวังในการกระทำและคำพูดที่อาจนำมาซึ่งความแตกแยกขัดแย้งเพื่อยอมรับความแตกต่างที่เกิดขึ้นและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ท่านศาสดาบอกว่ามุสลิมเนี่ยก็คือผู้ที่ผู้อื่นเนี่ยสเลมคือได้รับความปลอดภัยเบียดีจากน้ำมือของเขาแปลว่าการกระทำหน้าที่ของเราเวลาเรากระทำเนี่ยเราจะต้องทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความปลอดภัยจากมือของเราบิลิซานิฮีจากลิ้นของเราคำว่าลิ้นของเราก็คือหมายว่าเราไปพูดกล่าวให้ร้ายผู้อื่นนี่ไม่ได้นี่คือลักษณะของมุสลิมแล้วหลักคำสอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหลักคำสอนที่เราจะต้องปฏิบัติเฉพาะระหว่างมุสลิมต่อมุสลิมไม่ใช่ครับแต่ว่าเป็นหลักคำสอนที่เราจะต้องปฏิบัติโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยเราต้องยิ่งให้ความสำคัญครับ
ดังนั้น 152 ชุมชนมุสลิมในจังหวัดตรังกับวิถีการดำเนินชีวิตของมุสลิมที่ใช้หลักการเดียวกันทั่วโลกสอดคล้องกับการสร้างชุมชนเข้มแข็งซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายและยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากความเข้มแข็งของกองกำลังภาคประชาชนในการป้องกันตนเองแล้ว ความเข้มแข็งจากภายใน อันเกิดจากความมีคุณธรรม ประชาชนต่างยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด เป็นแนวทางหนึ่งที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านำมาขับเคลื่อนเพื่อจัดตั้งกำปงตักวา ชุมชนสันติสุขตามวิถีทางของศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยยศพร อัครไกรศรีทีมข่าวสวท.ตรังรายงาน